ค่ะ คุณผู้ชมคะมาสรุปสำหรับอีกหนึ่งคนผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนนะคะที่เป็นคนสุดท้ายค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีการบอกว่าจะให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมในเรื่องของการที่จะต่อสู้คดีนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเช้าที่ผ่านมาค่ะทางด้านของตำรวจก็มีการคุมตัวในพอลนะคะไปขออำนาจศาลอาญาฝากขังผลัดแรกค่ะหลังจากที่เมื่อวานอย่างที่บอกเนาะให้ข้อมูลกับตำรวจอ่ะดูบรรยากาศช่วงนี้สักนิดนึงนะคะ
ครับ
คุณพอคะอยากฝากอะไรถึงผู้เสียหายบ้างไหมคะคุณพอ อยากพูดอะไรไหมคะก่อนเข้าเรือนจำอยากพูดอะไรหน่อยไหมคะคุณพอแล้วพอเข้าสู่กระบวนการ
วันนี้ก็มีแผงเหล็กกั้นนะคะทำให้ผู้สื่อข่าวไม่ได้เข้าไปกรูเหมือนกับบรรยากาศของค่ำคืนที่ผ่านมาก็พยายามถามว่ามีอะไรจะฝากไหมนะคะก็ไม่ได้ฝากอะไรค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามสำหรับคำร้องฝากขังพนักงานสอบสวนบรรยายถึงพฤติการทางคดีของผู้ต้องหาแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ตามพรบคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็ท้ายคำร้องเนี่ยพนักงานสอบสวนก็ยื่นคัดค้านการประกันตัวก็ให้เหตุผลว่าเป็นการร่วมกันกระทำผิดลักษณะของกระบวนการอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กลัวว่าถ้าเกิดว่าปล่อยตัวไปเนี่ยอาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานและที่สำคัญมันเป็นคดีที่มีผู้เสียหายจำนวนมากด้วยส่วนจำนวนทุนทรัพย์สูงและคดีนี้ก็อยู่ในความสนใจเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปล่อยไปก็เกรงว่าอย่างที่บอกอาจจะหลบหนีอาจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานนะคะคุณผู้ชมคะมีรายงานเพิ่มเติมแบบนี้บอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาหลังจากที่เสร็จสิ้นการสอบสวนเจ้าหน้าที่นำตัวนายพอลมาคุมเอาไว้นะคะที่ห้องขังของตึกศูนย์รับแจ้งความของตำรวจสอบสวนกลางมีรายงานว่าตลอดทั้งคืนเขามีอาการเครียดแล้วก็ต้องลุกมานั่งสมาธิในห้องขังด้วยจนกระทั่งช่วงเช้าเจ้าหน้าที่ก็เตรียมอาหารเช้ามาให้นะคะกินอาหารเสร็จเรียบร้อยก็ถูกนำตัวไปฝากขังค่ะ
ซึ่งทนายความของคุณพอลทนายวิทูลบอกว่าวันนี้ยังไม่ยื่นขอประกันตัวเพราะเมื่อวานเนี่ยเห็นคำสั่งศาลแล้วที่ไม่อนุญาตให้ประกันตัวสามผู้ต้องหาที่เป็นบอสดาราคุณผู้ชมศาลก็ให้เหตุผลว่าคดีนี้กลุ่มผู้ต้องหามีลักษณะกระทำกันเป็นขบวนการหากอนุญาตให้ประกันตัวแล้วเดี๋ยวจะไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานส่วนสาเหตุที่ต้องมีการควบคุมตัวนายพอไปฝากขังในวันนี้เพราะสอบปากคำยังไม่แล้วเสร็จก็เลยต้องสอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อยืนยันว่าบริษัท ดิไอคอน กรุ๊ป จำกัดเนี่ยเปิดทำการถูกต้องและผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องทั้งหมดบริสุทธิ์นะคะ ทนายวิทูลพูดต่อบอกว่าเมื่อวานเนี่ยพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางเข้ามาสอบปากคำเกี่ยวกับกรณีคลิปเสียงในโซเชียลซึ่งทางด้านนายพอลเนี่ยให้ข้อมูลว่าคลิปเสียงที่มีการเผยแพร่เป็นเสียงของตัวเองจริงแต่ยืนยันว่าตัวเขาไม่เคยจ่ายสินบนให้หน่วยงานไหนตามที่มีการถูกกล่าวอ้างในส่วนที่มีการพูดถึงเทวดาเนี่ยก็ยืนยันเทวดาหมายถึงเทวดาจริงๆ
อา
เทวดาที่อยู่บนฟ้าบนสวรรค์น่ะ
อืม
ไม่ใช่เทวดาที่อยู่บนโลกมนุษย์ถ้าจะเปรียบเปรยเป็นแบบนั้น
ครับ
ส่วนกรณีที่คุณเอกภพเหลืองประเสริฐที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยข้อมูลบอกมีคนใกล้ชิดของผู้บริหารระดับสูงของ ดิไอคอน แปลงทรัพย์สินที่มีสกุลเงินดิจิทัลเพื่อจ่ายสินบนนั้นยืนยันว่าไม่จริง ผลประกอบการของบริษัทเนี่ยมีหมื่นล้านถ้าเกิดเอาไปจ่ายสินบนทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกคนที่คุณเอกภพอ้างถึงนั้นเนี่ยไม่ใช่คนที่เกี่ยวข้องกับ ดิไอคอน กรุ๊ป ถ้าคุณเอกภพนำเสนอข้อมูลที่ไม่จริงอาจถูกแจ้งข้อหาให้การเท็จก็ได้นะฟังเสียงทนายของคุณพอลค่ะ
ไอ้เรื่องเทวดาเทวดาเออเรื่องดาก็พูดตรงๆว่ามันเป็นเทวดาจริงๆคือไม่ได้ไม่ได้เป็นให้สินบนใครเป็นความเชื่อของเขาเขาก็ให้ข้อมูลอย่างนั้นไปส่วนเรื่องสินบนหมื่นล้านที่คุณผมจำชื่อจริงท่านไม่ได้นะคุณคุณเอกสายไหมอ่ะที่เอาพยานมามาแถลงข่าวครับว่าว่าเป็นคนใกล้ชิดของคุณพ่อแล้วก็เราจ่ายสินบนไปหมื่นกว่าล้านจริงอะไรอย่างเงี้ยไอ้นี่คือไม่ใช่ข้อเท็จจริงแล้ว ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วครับ ก็ตรวจสอบโดยลึกแล้วไม่ใช่ไม่รู้จักด้วยมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยไม่ใช่ของอินดิคอนไม่ใช่บอสไม่ใช่อะไรสักอย่างไม่ใช่คนใกล้ชิดด้วยตัวเขาเองก็ต้องระวังข้อหาข้อหาให้ข้อมูลให้ให้ให้การเท็จด้วยแต่คราวนี้มันไม่ใช่เวลาที่ผมต้องมานั่งดำเนินคดีใครนะเวลานี้ไงคือผมก็ไม่อยากเปิดสนามรบเพิ่มแค่สนามรบเดียวแล้วก็อ้วกแล้วตอนเนี้ย ยอดขายอ่ะยอดขายของดิไอคอนหมื่นล้านสินให้สินบนหมื่นล้านเนี่ยไม่ไม่ต้องทำงานแล้วไม่ไม่มีจ่ายพี่เราไม่เคยจ่ายสคบไม่เคยจ่าย ดี เอส ไอ ดี เอส ไอ จะจ่ายเรื่องอะไรไม่มีไม่มีคดีเขาคือธุรกิจดิไอคอนทำธุรกิจถูกกฎหมายเนาะไม่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องไปจ่ายสินบนใครแต่ถ้าโดนแต่ถ้าแต่ถ้ามันก็มีแบบนักร้องบางรายที่มามาไถเงินเราเงี้ยมันก็มี มันก็มี
ว่าวันนี้เราจะยื่นประกันตัวบอสพอลไหมคะ
ผมว่าผมไม่ยื่นอ่ะผมดูคำสั่งศาลเมื่อวานแล้วผมไม่ยื่นดีกว่ารอ รออยู่ข้างในก็ไม่ได้ อยู่ข้างในถามว่ามันไม่สบายหรอกครับแต่ก็แต่ก็ดีกว่ายื่นไปแล้วโดนยกแล้วก็ไปยื่นอุทธรณ์และศาลอุทธรณ์ก็ยกอีกเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะอยู่นาน
อ่ะคุณผู้ชมครับก็ยื่นคำร้องฝากขัง ครั้งที่หนึ่งต่อศาลอาญาใช่ไหมฮะในความผิดที่เราก็ทวนกันสั้นๆนิดเดียวก็คือร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับก็คือพรบคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับศาลอาญาพิจารณาคำร้องไต่สวนพนักงานสอบสวนและสอบผู้ต้องหาแล้วมีคำสั่งอนุญาตให้ฝากขังผู้ต้องหาตามคำร้องของพนักงานสอบสวนเป็นเวลาสิบสองวันก็คือตั้งแต่วันที่สิบแปดจนถึงยี่สิบเก้าตุลาคมนี้โดยผู้ต้องหาไม่ได้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นสอบสวนต่อศาลอาญาแต่อย่างใดนะครับกระทั่งเวลาประมาณสัก สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีหลังเสร็จสิ้นกระบวนการฝากขังแล้วเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็นำตัวผู้ต้องหานี่นะครับไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพตามนี้แหละฮะ โดยบอสพอนั่งมาในรถตู้กรมราชทัณฑ์นะครับก็มีเจ้าหน้าที่นะครับนำหน้ามาหนึ่งคันแล้วก็บอสพอนี่ก็มาคันที่สอง ฟิล์มมืดเลยนะฮะก็มองไม่เห็นว่าตกลงบอสพอนั่งอยู่ตรงจุดไหนของรถตู้คันนี้นะครับส่วนขั้นตอนอย่างที่ เอ่อเป็นทุกครั้งนะครับทุกคนก็คือมาตรวจประวัติใช่ไหมพิมพ์ลายนิ้วมือตรวจสุขภาพแล้วก็แยกไปแดนกักโรคห้าวัน
อืม
นะฮะก็จะตามหลังกวนสิบเจ็ดคน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะหนึ่งวันนะครับคุณผู้ชม
อืม ซึ่งทางด้านของท่านพลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่มนะคะ ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านก็บอกว่าเอาละหลังจากที่สอบปากคำอะไรเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยแต่ทีเนี้ยมันมีประเด็นอื่นๆที่ประชาชนยังคงเกิดข้อสงสัยอยู่ขอเวลาหน่อย ขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทำงานสักหน่อยนะคะ โดยจะต้องทำงานอย่างละเอียดรอบคอบมากที่สุด นอกจากนี้ก็จะมีการประสานกับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องละค่ะทำงานกันอย่างละเอียดรัดกุมนะคะก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของผู้เสียหายหรือว่าผู้ต้องหา เบื้องต้นมีการคัดค้านการประกันตัวสำหรับทุกคนเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะนี่แหละให้มั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยค่ะ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ